สวัสดีสาวกไก่เดือยทองทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Tottenham Fan Club อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Tottenham Hotspur กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวแรก พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเบรนท์ฟอร์ด โดยจะแข่งขันกันในคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเวลาตีสองครึ่งที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ท็อตแนมฮอตสเปอร์หมดลุ้นแชมป์ไปอีกหนึ่งรายการหลังเปิดบ้านพ่ายแมนซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ขณะที่ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอแมนยูไนเต็ด สองต่อสอง ส่วนในกลางสัปดาห์นี้สเปอร์จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งด้วยการทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับทีมอันดับ สิบสี่ ของตารางอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบ หก เกมหลังเปิดบ้านเฉือนชนะฟอเรสต์ สามต่อสอง เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ สเปอร์จะยังไม่มีอีบิซูมากับปาปซาและซงฮึงมินที่ยังติดภารกิจกับทีมชาติ แต่อย่างไรก็ตามในเกมที่ผ่านมาเจมส์แมดิสันสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับเบนเดวิสที่กลับมามีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง อย่างไรก็ดีคาดว่าเจมส์แมดิสันจะยังเริ่มต้นที่ข้างสนามเช่นเดิม และยังจะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้ที่รับหน้าที่เพลย์เมเกอร์ให้กับทีมต่อไป โดยที่มีเบรนแนนจอห์นสันกับติโมเวเนอร์เป็นริมเส้นทั้งสองข้าง พร้อมกับวางริชาร์ลิซอนเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก็ยังคงเป็นมานอร์โซโลมอน อเลโคเบลิส และโจวานี่โลเซลโซ มากันต่อที่ความพร้อมฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด นอกจากผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างริโก้เฮนรี่ ไบรอันเอมเบโม และคริสเตียนนอร์การ์ด เบรนท์ฟอร์ดก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเซอร์คิโอเรกิลอนที่ติดสัญญายืมตัวกับสเปอร์ รวมไปถึงโยฮันวิซ่า ซามานกอดดอส และแฟรงก์ออนเยกาที่ยังติดภารกิจกับทีมชาติ มากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นกุยโมวิคาริโอแนวรับใช้งานเปโรปอโร คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ฟันเดเวน และเดสตินีอูโรกี โดยมิดฟิลด์ตรงกลางใช้งานปีแอร์เอมีฮอยเบียจับคู่กับโรดิโกเบนทันคู โดยสามประสานในแนวรุกจะเป็นแบรนแนนจอห์นสัน เดยันคูโลเซฟสกี้ และทีโมเวเนอร์ โดยศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนี้จะเป็นริชาร์ลิซอน มากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่จะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นมาร์คเฟเคน แนวรับใช้งานอีธานพินนอก นาธานคอลลิน และเบนมี ขณะที่วิงแบ็กทั้งสองข้างเป็นหน้าที่ของแมตต์โรสเลิฟกับคีนลูอิสพอตเตอร์ โดยมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นวิตาลียาเนล มิเกลดามสกาดและมาเทียสเยนเซน ส่วนคู่กองหน้าจะเป็นนีโมเปประสานงานกับเอวันโชนีที่เพิ่งซัดฟรีคิกสุดสวยในการคัมแบ็กลงสนามในรอบ แปด เดือน มากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม การกลับมาของไอแวนโทนี่ดูจะทำให้เบรนท์ฟอร์ดมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการต้องออกมาเล่นเป็นทีมเยือนยังถือเป็นจุดอ่อนของทีมในฤดูกาลนี้ เนื่องจากพวกเขาคว้าชัยในฐานะทีมเยือนได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้น ดังนั้นเกมนี้จึงเชื่อว่าสเปอร์ที่แข็งแกร่งยามเล่นในบ้านและเริ่มได้ผู้เล่นตัวหลักกลับมาจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยไปได้ในท้ายที่สุด มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คาดว่าสเปอร์จะเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์จะลองยื่นข้อเสนอในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคม เพื่อขอซื้อคอนเนอร์ กาลาเกอร์กองกลางที่เป็นเป้าหมายในดวงใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการล้มเลิกแผนการคว้าตัวไปแล้วเดอะไทม์สื่ออังกฤษรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังคงไม่ลดละความพยายามในการคว้าตัวคอนเนอร์ กาลาเกอร์มาเสริมแดนกลางให้ได้ แม้มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษไม่มีความสนใจที่จะอำลาต้นสังกัดเชลซีในช่วงกลางซีซั่นนี้ รายงานข่าวระบุว่าเชลซีอยู่ในสถานะที่แบ่งรับแบ่งสู้พร้อมขายกาลาเกอร์หากได้ราคาที่น่าพึงพอใจ แม้ผู้จัดการทีมมาริชิโอ โปเชติโนไม่ปรารถนาที่จะเสียกองกลางที่ใช้งานไปแล้ว ยี่สิบแปด เกมรวมทุกรายการ และให้ปลอกแขนกัปตันทีมในบางเกมด้วย โดยกาลาเกอร์มีสัญญาอยู่กับเชลซีถึงปี สองพันยี่สิบห้า และต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก แต่เชลซียังคงประเมินทุกทางเลือกที่เป็นไปได้ หลังจากตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วใช้จ่ายหนัก โดยเฉพาะแดนกลางที่เซ็นทั้งมอยเชส ไคเซโดและโรมิโอ ลาเวียด้วยค่าตัวมหาศาลสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์วางแผนคว้าตัวกาลาเกอร์เพื่อรองรับการสูญเสียปีแอร์เอมิลฮอยเบียกองกลางทีมชาติเดนมาร์กที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร แม้ว่าล่าสุดตัวแทนด้านกฎหมายของนักเตะยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะอำลาทีมในตลาดซื้อขายเดือนนี้ก็ตาม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มีรายงานระบุว่าสเปอร์สนใจคว้าตัววิลเลียมปาโชกองหลังของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเสริมทัพ กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ หลังย้ายมาจากรอยัลแอนต์เวิร์ปในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยกองหลังทีมชาติเอกวาดอร์มีส่วนสำคัญช่วยให้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง ประตูในเกมลีกฤดูกาลนี้ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตมีสถิติแนวรับที่ดีที่สุดเป็นอันดับ สาม ในลีกสูงสุดของเยอรมัน ถึงแม้จะอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลแต่ทว่าวิลเลียมปาโชได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากรัง โดยซาชาไทโวลิเย่นักข่าวชาวเบลเยียมออกมารายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่สนใจตัวของวิลเลียมปาโช สเปอร์ได้ส่งแมวมองดูฟอร์มของวิลเลียมปาโชอยู่หลายครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งทีมไก่เดือยทองกำลังชั่งใจว่าควรทาบทามแข้งรายนี้ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่สำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเดือนนี้พวกเขาเพิ่งเสริมทัพในตำแหน่งกองหลัง โดยเพิ่งคว้าตัวราดูรากูซินกองหลังทีมชาติโรมาเนียจากเจนัวมาเข้าสู่ทีม แต่ทว่าแอนปอสเตโคกูกุนซือทีมไก่เดือยทองยังต้องการคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางเข้ามาเพิ่มเติมอีกในช่วงซัมเมอร์นี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดสื่อสารผิดพลาด ทางเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ